สวัสดีค่ะ Socialcam นะคะ แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook นะคะ วันนี้ก็บัวจะมาเมาท์มอยนะคะ ไม่ตอแหลนะคะ คือเมาท์มอยเรื่องจริงเลย ก็คือเนื่องจากมีคนมาปรึกษาบัวว่า พี่คะหนูอะเอ้ย พี่คะพี่บัวคะหนูไม่สวยหนูไม่อยากทำศัลยกรรมเลยหนูกลัวเจ็บมาก แล้วหนูก็กลัวหน้าพังกลัวอะไรเหมือนในข่าวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็บอกว่า แต่ว่าหนูอยากให้ผู้ชายอ่ะเขารักหนูพี่บัวมีแบบวิธีการมีทริคไหมคะที่จะมัดใจชาย บัวเขาบอกแล้วนะคะทริคเดียวก็คือ เงินค่ะคุณน้องคุณน้องขอไปขโมยเงินพ่อแม่มานะคะอุ๊ย ไม่ดีเลยคุณน้องไปขอเงินพ่อแม่มานะคะแล้วก็ให้ผู้ชายเดือนละสองหมื่นรับรองผู้ชายอยู่กับน้องแน่นอนไม่ต้องทำศัลยกรรมก็ได้นะคะไม่ต้องสวยก็ได้นะคะน้องชนะทุกสิ่งค่ะแต่ส่วนถ้าน้องเลือกผู้ชายที่หน้าตาหล่อมากๆอย่างเช่นนายบุกนายแบบนะคะพี่บัวขอแนะนำว่าสองหมื่นไม่พอนะคะสองหมื่นเขาไม่อยู่กับเรานะคะพี่โนแนะนำสักสี่หมื่นนะคะคุณน้องต่อเดือนนะคะรับรองเขาไม่ไปไหนแน่นอนรักเราคนเดียว นะคะถ้าใครชอบมโนให้แนะนำให้ทำสายนี้นะคะ ส่วนใครไม่ชอบมโนนะคะแนะนำให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองเช่นใครอ้วนมีหุ่นไม่ดีนะคะเซลลูลงเซลลูไลท์ก็ให้ลดความนะคะส่วนใครมีผิวที่ไม่ดีนะคะให้ปรึกษาบัวค่ะใครอยากได้ผิวใสนะคะสิวเสวดุทะลุทะลวง เห็นไหมคะสิวบัวนี่มีคะทะลุทะลวงหายไปหมดเลยค่ะนี่คือหน้าสดนะคะขอบอกนะคะหน้าสดนะเพิ่งตื่นนอนนะคะไม่ได้ทาอะไรเลยนะคะยังไม่ยังไม่อาบน้ำยังไม่ล้างหน้าเลยเพราะว่าต้องออกกำลังกายก่อนนะคะ และ มีผิวที่ใสนะคะข้อที่สามนะคะจะต้องมีอ่า เออถ้ามีนมอ่ะนมมีนมด้วยก็ดีป่ะเห็นไหมผู้ชายเห็นนมแล้วผู้ชายก็แบบ โอ้อะไรแบบนี้ต้องมีนมนะคะ ข้อที่สี่นะคะจะต้องมีเงินค่ะเพราะอะไรนะคะเราจะเอาเงินไว้ทำสวยนะคะไม่ได้เอาไว้ให้ผู้ชายนะคะถ้าเราสวยนะคะผู้ชายจะวิ่งเข้ามาหาเราเองค่ะมันจะเป็นใบเบิกทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นการทำงานหน้าที่การงานไปสัมภาษณ์วงสัมภาษณ์งานคนสวยมักจะได้รับการพิจารณาพิเศษเป็นเสมอนะคะแต่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะขอบอกนะคะไม่ได้บอกให้น้องๆทำสวยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยไม่ไม่เรียนหนังสือแล้วก็ ไม่ตั้งใจทำงานนะคะอันนี้ไม่ใช่นะคะบัวไม่ได้พูดอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นการที่เรามีปาฐศิลป์ที่ดีนะคะมีความสามารถอยู่แล้วนะคะ ก็เพิ่มความสวยซะนะคะคุณจะได้มีโอกาสมากยิ่งขึ้นรับรองเลยถ้าคุณมีความสามารถอยู่แล้วแล้วคุณเพิ่มความสวยเข้าไปอีกนะคะ คุณจะยิ่งเจริญเจริญก้าวหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นนะคะผู้หญิงสวยและเก่งใครก็ยอมรับนะคะ และข้อที่สามนะคะเอ้ยแล้วแล้วต่อไปนะคะก็คือว่า ทำไมถึง เอ่อ อ๋อ แล้วก็นะคะใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ ที่เข้ามาปรึกษาบัวนะคะ บัวขอบอกเลย คุณเลือกที่จะสวยธรรมชาตินะคะ คุณก็ต้องทำใจนะคะ ในเมื่อคุณไม่มีหนี้นะคะ ไม่มีหนี้และสวยธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะคะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเก่ง เก่งเก่งมีความสามารถแล้วนะคะ ถ้ามีนิสัยที่ดื้อรั้นแล้วก็ไม่ยอมใครนะคะ คุณก็ต้องทำใจค่ะ ถ้าคุณเกิดมาไม่สวยพอนะคะ เพราะฉะนั้นศัลยกรรมช่วยคุณได้นะคะบัวขอเตือนไว้ก่อนนะคะ ถ้าผู้ชายบอกว่า โอ๊ยคุณเธอสวยมากเธอสวยอยู่แล้ว ฉันไม่ต้องเธอทำศัลยกรรม สามีบอกอย่างนั้นคือสามีเกาะตอแหลนะคะเขาบอกกันนะคะว่าสามีตอแหล เพราะไม่มีผู้ชายคน สังเกตปะเมียน้อยมักจะ มักจะหน้าสวยปะเมียน้อยมักเมียน้อยมักจะ นมใหญ่ปะ เออหรือไม่เขาอาจจะมีถ้าไม่สวยก็คืออาจจะมีปากที่ดีนะคะเขาไม่เคยด่าสามีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ตะคอกใส่สามีนะคะ ใครที่ด่าสามีบ่อยๆนะคะบัวขอให้เลิกนะคะ พฤติกรรมนี้นะคะ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สามีน่ะ ไปมีเมียน้อยนะคะ แล้วก็ข่มเหงสามีตัวเนี้ยไม่ดีนะคะ โอเคเอาล่ะ หลังจากที่บัวเมาส์มอยกันมาพักหนึ่งแล้วนะคะ บัวก็จะมาเมาบัวก็จะมาขายของแล้ว คือมุกดาหารนะคะ ใครอยากทำสวยหน้าลดริ้วรอย ลดตีนกงตีนกานะคะ สเต็มเซลล์ร้อยไหมนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง cosmetic หลาย ๆ อย่าง อันนี้ยังไม่ใช่ศัลยกรรมนะ ไม่ใช่ surgery นะ นี่คือการทำ cosmetic นะคะ สวยธรรมชาตินะคะ ผิวใสหรือรูขุมขนไม่มีเหมือนบัวนะคะ ส่องกันใกล้ๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่า เฮ้ยปลอมป้าหน้าปลอม เออ แต่งหน้าหรือเปล่า ไม่มีรองพื้นนะคะ ดูที่ตาได้นะคะ นู่นนั่นนี่ นะคะ ให้ติดต่อบัวด่วนนะคะ ส่วนคนที่จะลดกรามนะคะ หน้าเรียวเกาหลีนะคะ จะต้องจองนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่จะต้องจองโบท็อกนะคะ ก่อนที่โบท็อกจะหมดเนาะ ใครไม่จองไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าโบท็อกมีจำกัดเนาะ ไม่ได้เอามาให้ทุกคนนะคะ เพราะว่ามันจะต้องแช่เย็นตลอดเวลา มันไม่สามารถแพ็กเกจได้ และ ใครนะคะ อยากทำที่อื่นก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ทำกับบัวนะคะ รับรองมีลดแลกแจกแถมแน่นอน ใครพาเพื่อนมาก็ รับกันไปนะคะ ทำนู่นทำนี่รับรองทำอะไรฟรีรับรองมีให้แน่นอนนะคะ ส่วนคนที่รอนานนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ บัวจะมีแถมนู่นนั่นนี่ให้ อาจจะมีแถมไม่สนหน้าใส่ให้นะคะ เพราะ เพราะว่าบางคนมารอนานมากน่าสงสารนะคะ บัวก็จะมีแถมให้ เอาละค่ะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะทำสวยติดต่อบัวนะคะ ใครไม่อยากโดนผัวทิ้งติดต่อบัวนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะคะ ติดต่อบัวนะคะ คุยได้ค่ะ เมาท์มอยได้ แต่ถ้าอยากทำสวยบัวช่วยได้ค่ะ หรือถ้าอยากจะให้ผัวกลับมาบัวก็ช่วยได้นะคะ ช่วยช่วยปรึกษาในที่นี้เนาะ ไม่ได้ช่วยไปไปแย่งผัวกลับมาไม่ใช่นะคะ ไปฉุดผัวช่วยนะคะ ไม่คงทำไม่ได้นะคะ แต่ช่วยปรึกษาได้ไหมได้ ทำยังไงจะให้สามีรัก ทำยังไงจะให้สามีหลงเนาะ เราจะมีวาทศิลป์ที่ดี อย่าลืมนะคะ ปากดี หน้าดี นิสัยดี ความสามารถดี ทำให้คุณมีชัยไปมากกว่าครึ่งนะคะ ในโลกใบนี้บัวไม่ได้บอกว่าสวยอย่างเดียวแล้วไม่มีสมองไม่ใช่นะ ถ้าสวยอย่างนี้ไม่มีสมองคือต้องสวยจริงๆนะคะ ต้องต้องสวยแบบพริตตี้เงินล้านอะไรอย่างเงี้ยรับรอง โอเคค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเป็นมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ คนไม่สวยก็มีโอกาสจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานได้ คนไม่สวยก็มีโอกาสที่จะให้สามีรักได้นะคะ ถ้าไม่มโนนะ มันน้อยมากคือ อ้วนแบบอ้วนหน้าปวกแบบหน้าแบบเหมือนหมูอะไรเงี้ยแล้วอ้วนมากอะไรเงี้ย ผู้ชายจะชอบก็แล้วผู้ชายหล่อมากอ่ะ เออ อยากจะถามกลับไปนะคะ ถ้าไม่มีเงินถ้าไม่ทำงานไม่เก่งอ่ะ ผู้ชายจะชอบไหม เนี่ยเออคุณจะต้องมีแบบคือมันจะต้องมีอะไรที่แบบ support กันอะแต่ถ้าเกิดคุณทำงานเก่งด้วยหน้าสวยด้วยพูดจาดีด้วย มีนิสัยที่ดีด้วย โหยถ้าผัวมีเมียน้อยให้ตบเลยอะเออจริงๆมาเอาเงินกับบัวได้นะคะ วันนี้บัวก็ลาไปก่อนนะคะ ก็ขอเมาท์มอยแต่เรื่องความสวยความงามไว้เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากทำสวยนะคะ หน้าใสเหมือนบัวนะคะ ดูได้นะคะ เนี่ยขนาดนอนเวลาสามชั่วโมงเนาะก็ดูดูกันไปนะคะ อาหารเสริมวิตามินติดต่อบัวได้นะคะ โดยไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ หรืออยากจะทำศัลยกรรมผ่าตัดก็มีนะคะ ติดต่อบัวได้นะคะ ถ้าอยู่กรุงเทพติดต่อพี่แอนนานะคะ ยังไงบัวก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ